สวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ มาอยู่กับผมครับที่ไรแนวครับ มาดูเจ้า คันบน สามหก สามหกศูนย์ครับ สิริพงศ์ครับ มาดู สั่งงาน มาดูมือใหม่มือใหม่ครับดัน เยอะมากเลย อันนู้นพบได้มือ ดู สีใบลายมือ วันนี้มาดูคันบนครับดัน เจ้าปัตตก้าครับเจ้าตั๊กแตน สามหกศูนย์ครับ L สามหกศูนย์ สิริพรเอ้ยสิริพงศ์ ครับ ดันดินเข้าครับรถ โอ้โห โอ้ย มันมากมันมาก เจ็บเรื่องขังกรอยบาดอ๋อเจ็บผ้าขังกรอยใจใจ เอาไปมันอยู่สูงครับต้องดันขึ้นสูง อันนี้มาดูฝีไม้ลายมือของคันบนนะครับ โอ้โห มือใหม่เลยครับแรงมากเลย เสียงพรัดๆแล้วครับสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอ้คันบนครับ ยกขึ้นไวมากเลยคันบน ฟิตฟาดฟิตฟาดเลย <laughs> คนคนดันไอไอครับ โอ้ ไปแล้วครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน